สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับจอสค่ะ Jossy Berry นะคะซึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นหัวข้อกันไปแล้วนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงช้อปปิ้ง Dior ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าจอสเนี่ยไปช็อปอะไรมาบ้างที่เคาน์เตอร์ Dior นะคะก็จริงๆจะบอกว่าสืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้วแล้วนะคะว่าจอเนี่ยได้ไปช้อปปิ้งพวกน้ำหอมแล้วก็เครื่องสำอางแล้วทีนี้เนี่ยจอได้ gift voucher มาใบหนึ่งก็คือใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าหลังจากที่เราช็อปครั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรากลับไปช็อปอีกรอบหนึ่งภายในสามเดือนนะคะช็อปอะไรก็ได้ในวงเงิน หนึ่งพัน บาทเป็นต้นไปนะคะจอจะได้ของแถมนะคะเป็น sample น้ำหอมกับอายแชโดว์ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า จอได้อะไรมาบ้างนะคะมาเปิดถุงดูพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะที่ซื้อมา น้ำหอมอีกแล้วค่ะครั้งที่แล้วที่มาเปิดถุงจำได้ไหมว่าก็ซื้อน้ำหอมไปเหมือนกันซึ่งตัวที่จอซื้อไปครั้งที่แล้วเนี่ยมันคือตัวนี้ Miss Dior Blooming Bouquet นะคะตัวนี้มันจะเป็นเอ่อเป็นกลิ่นที่หอมหวาน แบบสะอาดบริสุทธิ์เป็น feel เหมือนแบบผู้หญิงที่ยังไม่เคยเปิดซิงอะนึกออกปะคือแบบว่ามันมันบริสุทธิ์มากมันหอมหวานแบบละมุนชอบชอบกลิ่นนี้มากแล้วก็เห็นไหมว่าใช้แบบ คือเกือบจะหมดแล้วอะแต่ว่าจอร์จเปลี่ยนใจก็คือไม่ได้ซื้อตัว Blooming Bouquet มาแล้วนะคะแต่ว่าซื้อเป็นตัว Miss Dior รุ่น อี ดี ที มาแทนเนื่องจากว่าก่อนหน้านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนเลยนะคะก็คือว่า ครั้งแรกเลยเนี่ยที่จอได้ลองคือได้ลองตัวนี้มันเป็น อี ดี ที Miss Dior อี ดี ที นะคะหลังจากนั้นก็มาลองตัว Blooming Bouquet เสร็จแล้วทีนี้พอใช้ Blooming Bouquet มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าแบบ มันกลิ่นบริสุทธิ์ไปปะกลิ่นมันอ่อนเรื่องของเรื่องอ่ะคือมันติดไม่ได้ทนทั้งวันจอก็เลยโอเคกลับไปซื้ออีตัวนี้มา ซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่จอใช้แต่ครั้งแรกเลยนะคะคือกลิ่นนี้นะคะจะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับจอมากที่สุดแล้วในตอนนี้ที่แบบว่าเคยใช้น้ำหอมมานะคือเราเป็นคนบ้าน้ำหอมมากมีน้ำหอมเยอะมากแต่ว่าน้ำหอมของ Dior เนี่ยเป็นอะไรที่ถูกใจเรามากที่สุดและกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบ หอมหวานอมเปรี้ยวคือมันจะมีกลิ่น citrus กลิ่นเปรี้ยวๆออกมานิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสดชื่นคือมันไม่ได้หอมจนฉุนอะไรเงี้ยจอยก็เลยชอบก็เลยยกตัว Miss Dior อี ดี ที ตัวนี้นะคะเป็น Signature Scent ของจอร์จเลยแล้วก็ตอนนี้นะคะทาง Dior เนี่ยเขาก็ได้ออกรุ่นใหม่แล้วนะคะมีชื่อว่า Miss Dior Absolutely Blooming คือเขาบอกว่ามันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆตัวเนี้ย ตัว Blooming Bouquet อะแต่ว่าเป็นกลิ่นที่พัฒนาขึ้นมาเหมือนแบบว่าหอมมากขึ้นติดทนนานมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าจอร์ดอะได้ไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วแต่มีความรู้สึกว่ามันแบบ มันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่กลิ่นนี้ด้วยกลิ่นมันไม่เหมือนกลิ่นนี้เลยกลิ่นนี้คือมันหอมหวานสะอาดบริสุทธิ์ แต่กลิ่นนั้นอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมเกินไปคือมันหวานมันเลี่ยนจนเกินไปสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบกลิ่นนั้นเท่าไหร่นะคะโอเคเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะที่จอตั้งใจซื้อนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นแป้ง Dior Forever Compact นะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณสมบัติก็คือว่ามันจะปกปิดติดทนคือเป็นแป้งของ Dior ที่แน่นที่สุดจริงๆเราไม่ได้อยากได้ปกปิดหรือว่าอะไรหรอกนะแต่ว่า คือจอร์นมองหาแป้งที่เป็นตลับสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยเอาไว้พกระหว่างวันเพราะว่าตอนนี้แป้งที่ใช้อยู่ใกล้จะพังแล้วมันยับเยินมากแล้วนะคะก็เลยโอเคซื้อของ Dior ก็ได้ไหนๆก็แวะไปเคาน์เตอร์ไปซื้อน้ำหอมแล้วก็เอาแป้งมาด้วยนะคะเขาจะมากับซองกำมะหยี่แบบนี้ค่ะ หรูหรามากแล้วก็อันนี้คือตลับนะคะนี่ตัวตลับก็จะเขียนว่า Dior อยู่ตรงนี้เลยนะคะไฮโซ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เป็นกระจกตรงนี้เป็นเนื้อแป้งแล้วก็เป็นพับเวลาปิดเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแม่เหล็กนะคะก็จะ ปึ๊กล็อกลงไปอย่างนี้ได้เลยค่ะสวยงามเอาไว้พกระหว่างวันนะคะแล้วก็จะจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เคาน์เตอร์ Dior เนี่ยเขาพิเศษมากๆเลยคือเขามีเครื่องวัดสีผิวสมมติว่าเราทารองพื้นไปแบบนี้ใช่ปะ อีตัวเครื่องมันวัดน่ะมันจะไม่ได้วัดสีรองพื้นที่เราทาลงไปแต่ว่ามันจะวัดสีผิวจริงๆของเราเลยว่าแบบผิวที่อยู่ข้างใต้รองพื้นอ่ะเป็นสีอะไรนะคะซึ่งจอร์จได้ทำการวัดมาแล้วเนี่ยจอร์จได้เป็นสีศูนย์สองศูนย์คือมันเป็นสีเดียวกันกับที่จอร์จมองไว้ตอนแรกเลยว่าสีเนี้ยมันจะต้องเป็นสีเดียวกันกับผิวของฉันแน่ๆเลยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing มากๆเลยนะคะจอร์จชอบเครื่องตัวนั้นมากเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะก็ไปวัดกับเครื่องตัวนั้นก่อนก่อนที่จะซื้อแป้งซื้อรองพื้นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าจอร์จอะไม่ได้ซื้อแป้งเบอร์ศูนย์สองศูนย์มาเนื่องจากว่าถ้าเราทาสีที่มันพอดีกับผิวหน้าตอนเนี้ยมันจะวอกเนื่องจากว่าไหล่จอร์จมันเป็นคนละสีเห็นไหมจอร์จก็เลยเอาสีที่มันเข้มกว่านั้นมาซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นสีศูนย์สามศูนย์นะคะก็คือว่าเข้มขึ้นมาอีกหนึ่งเฉดนั่นเองนี่ค่ะก็จะได้สีประมาณนี้นะคะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สามศูนย์โอเคค่ะแล้วก็สองสิ่งนี้นะคะคือสิ่งที่จอร์จซื้อมานะคะตัวน้ำหอมเนี่ยขายอยู่ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะแล้วก็แป้ง สองพันห้าร้อย ก็ทั้งหมดก็ หกพัน พอดีแล้วก็ไม่มีส่วนลดด้วยเสียใจมากปกติไปเนี่ยอาจจะมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ไม่มีส่วนลด นะคะแล้วก็เรามาดูกันว่าของแถมที่ได้อันนี้จะเป็นน้ำหอม Miss Dior รุ่น Blooming Bouquet พอดีเลยตัวเก่ากำลังจะหมดแล้วได้ sample ตัวนี้คือเอาไว้พกพาไงมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า สะดวกสบายเล็กๆแบบนี้ติดกระเป๋าไปเวลาแบบเอ๊ะไปหาผู้แล้วแบบกลัวกลิ่นน้ำหอมจะจางจะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออพกไว้ในกระเป๋านะคะก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ หอมหวานบริสุทธิ์เหมือนสาวบริสุทธิ์ โอเคค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ Eye Shadow ค่ะ ตอนนี้ได้ลองสี Eye Shadow ของ Dior มาหลายอันละเรารู้สึกว่าแบบ สี Eye Shadow ของเขาเนี่ย work สีสวยนะคะ ก็โอเค เอาอันเล็กๆมาลองก่อนเผื่อว่าถ้าเกิดว่าใช้ดียังไง เดี๋ยวจะไปจัดอันใหญ่มาเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ พี บี เอ เขาก็แถมสิ่งนี้มาให้ด้วย นี่มันจะมากับซองหนังสีแดงแบบนี้นะคะ เขียนว่า ซี ดี นะคะ แล้วก็ชึบดึงออกมา ตรงนี้มันก็จะเป็นกระจกนั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้ว่า Dior โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่จะไปช็อปมาจากเคาน์เตอร์ Dior นั่นเองนะคะ อย่าลืมติดตามจอทางแฟนเพจ Jossy Berry Makeup Artist นะคะ แล้วก็ใน Instagram ใช้ชื่อว่า Jossy Berry Blog ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย